ครับสวัสดีครับผมวายุนะครับจาก P W Audio นะครับอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมกะจะมารีวิวอัปเดตนะครับ อ่าชุดเครื่องเสียงนะครับพอดีลูกค้าสั่ง นะครับ ชุดเครื่องเสียงอ่าเป็นสองคูณสองระบบโมโนนะครับเพื่ออนาคต สี่คูณสี่นะครับ อ่า พิกัดนะครับพิกัดอยู่ที่อ่าบ้านแพงนะครับอำเภอบ้านแพง ด้านหลังผม ก็จะเป็น อ่าเขียนว่า ตาตีแซบเวอร์นะครับอ่าอยู่น่ะเป็นร้านอ่าหมูกระทะประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดอยากมาฟังเครื่องเสียงมานั่งกินเนื้อย่างฟังเครื่องเสียงไปบิวไปนะครับก็เรียนเชิญได้ ตาตีแซบเวอร์นะครับอ่า เห็นจะซื้อก็บอกแล้วว่าแซบเวอร์นะครับเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ้งว่าชุดนี้มีอย่างแน่นะครับเดี๋ยวจัดแบบใดวางแบบใดนะครับผมก็เพิ่งมาฮอดคือกันโอเคเดี๋ยวผมพาย่างเข้าไปครับ อ่า นี่สิเป็นรถทีมงานนะครับมาส่ง ไปแล้ว ครับส่วนด้านในน่าจะมีสองโซนนะครับอีกโซนหนึ่ง อยู่ฝั่งนี้อันนี้โซนด้านในนะครับ อ่าย่างเข้ามาก็จะเห็นโต๊ะ หมูกระทะนะครับ หมูกระทะชาบูนี่ละ ครับ อ่าอันนี้เขาก็จะมาติดตั้งอยู่นี่ซึ่งสายลำโพงนี่เขาบ่ได้เฮ็ดมาก่อนนะครับ เขามาเบิ่งหน้างานแล้วเขาค่อยเฮ็ดเพราะว่าถ้างานติดตั้งเนี่ยต้องมาเฮ็ดหน้างานนะครับมันต้องค่อยสิ โอเคแต่ถ้าเป็นงานทรงกลางแจ้งเนี่ยเขาต้องอันนี้บ่บ่ fix ปานใด นะครับอันนี้ก็สิเป็นทีมงานกำลัง จัดแต่งเฮ็ดสายอยู่นะครับก็เฮ็ดแต่สายลำโพงแล้วก็แล้วนะครับ นะครับก็ตัดสายเฮ็ดกันอยู่นี่นะครับ สร้างนนท์นะครับต้องดำเนินการ ครับผมที่นี่นะครับผม ได้ ต่อแล้วแต่คือที่จริงอ่ะลูกค้าเพิ่นเอาแขวนนะครับเพิ่นแขวนไว้จังซี่จังซี่ นะครับแต่ว่าอันนี้คือเขามาส่งแล้วก็อุปกรณ์หรือช่างบ่บ่บ่อยู่นะครับก็เลยต้องเอาติดตั้งให้พอได้เปิดก่อนนะครับแต่คือผมอธิบายให้ลูกค้าฟังก่อนแล้วเพราะว่ามันเป็นตู้แขวนนะครับถ้าแขวนมันจะได้สิอรรถรสนึงนะครับอันนี้เขาตั้งซ้ำได้เปิดก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งว่ามีอย่างแน่ชุดนี้นะครับ อ่ะ เริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นจะเป็นตู้แขวนสองใบ ตู้เบสสองใบที่ผมพายยางเบิ้งเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ใน rack เอาว่าเบิ้งใน rack เลย นะครับใน rack เริ่มต้นก็จะเป็น mix นะครับ mix ตัวนี้เป็นของไม้ เอ็ม พี อี นะครับเพราะว่า ของ พี ดับเบิลยู บ่มีฮอตแปดนะครับแปด channel บ่มีเขามีแต่สี่ สิบสอง สิบหกนะครับแปดก็เลยต้องเอาเป็นของยี่ห้ออื่นนะครับ จากที่นี่ส่วนใน rack นะครับใน rack อ่าจะเป็น ตาม step ครับ อี คิว คอร์ด แล้วก็ power ครับนะครับ อันนี้สิเป็น หนึ่งจุดสอง ใส่ครับเพื่ออนาคต อนาคตซื้อ หนึ่งจุดศูนย์ มาครับกลาง เอช สี่ คูณ สี่ ก็ได้คือกันมันก็แจมเลยนะครับ ครบแล้วก็มีแหลกไม้แถมแล้วก็สายลำโพงนะครับสำหรับใส่งานแต่สายเนี่ยผมเดินไว้ให้ลูกค้าแล้วนะครับแต่มีประมาณนี้ตู้ ตู้เขาจะเป็นตัวไม้ก็คือจะเป็นตู้แขวนนั่นแหละแต่อันนี้เขาเขาบ่ให้แขวน เพราะว่าเขารอรอให้สร้างให้หยังเพิ่นมาเฮ็ดโครงหลังคาก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะแกนเองบอกวิธีการใช้งานแล้วนะครับแต่มีประมาณนี้ สำหรับร้านเนื้อย่างร้านเนื้อย่างหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่าร้านเนื้อย่างนะครับ อยู่บ้านแพงนี่ครับในเอ็มไหนเจ้าของร้านอ่า
อ่า
ไปไปยืนข้างบนจังไฟ
สวัสดีครับ เอฟ ซี พี ดับเบิลยู ทุกคน
<laughs> นี่ครับการร้านเนื้อย่างก็ฝากฝากร้านได้อยู่
ครับบาร์อยู่บ้านแพงครับ ร้านตาตีแซ่บเวอร์ ชาบูหมูกระทะ
อ่าหมูกระทะ
อ่าไปผ่านแต่ผ่านมาครับแวะได้นะครับเด้อรับรองไม่ผิดหวัง
ครับมีร่อยก็โตเนาะ
โอ้ย
อนาคต
อนาคต
อ่าอนาคตนะครับก็ แวะชิมแวะทานแวะฟังเพลงฟังเสียงได้นะครับอนาคตอาจจะเปิดอะไรหลากหลายรูปแบบอาจจะมีโฟกซองนะครับก็ยังคอยรอติดตามไป
เนี่ยครับ
ประมาณนี้ก็ไว้ใจ พี ดับเบิลยู กันเลยขี่รถไปหาประมาณหกสิบกิโลนี่เนาะ
เนี่ย ครับหกสิบกว่าครับ
อ่าหกสิบหกโล นะครับการดูแลกันก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็สิลองไม้ให้พี่เขาก่อนเดี๋ยวถ้าได้กันผมสิเปิด เพลงให้ฟังแล้วกันถ้ามีโอกาสได้จังหวะเวลาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
นะครับไปครับ
ทำให้ลืมเธอแม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมัน จะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เธอ ปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้
เขาไม่รักไม่หวง ของเมียแล้วมาเมียเขา มีการอันเพื่อเสือมีการอันเพื่อเสือกับข้าคุณป้าเอาสัง กับคุณหมอที่สวยน้องอายเวลาอยากคนเสือกันน้องที่หลังเสือกับคนที่หลังเสือกับคนที่ตั้งเองแล้วก็แขนแขน แขน